พี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮลั่นได้รับเงินไร่ละ 1,000 บาทค่ะ ตามแผนการจ่ายเงินของทางธนาคารธกส 12 ธันวาคมนี้ลุ้นนายกรัฐมนตรีมอบของขวัญปีใหม่ kick off จ่ายเงินตามแผนการจ่ายเลยนะคะ และที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเตรียมเฮทั่วประเทศค่ะ ล่าสุดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย แล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ต่อยอดอยู่ที่ 120 บาทต่อตันแลกกับการเกี่ยวอ้อยสดค่ะ ทั้งนี้นะคะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ในการขายใบอ้อย และก็ในส่วนของยอดอ้อยด้วย ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน 2 เรื่องเด่น ได้รับของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาล พี่น้องเกษตรกรชาวนา พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย แล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวนา รับเงิน2เด้งนะคะ ส่งท้ายปีแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ด้วย เงินเด้งแรกพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกๆคนได้รับอยู่แล้วก็คือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ทั้งเฟสที่ 1 ใครอยู่ในกลุ่มเปราะบางรับเงินสดเป็นเงินหมื่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในเฟสที่ 2 อายุ 60 ปีขึ้นไปก็รอรับเลยค่ะคุณผู้ชมไม่เกินเดือนมกราคม 2568 เงิน 10,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีแน่นอน ส่วนเฟสที่ 3 ใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐประมาณเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน ก็จะได้รับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในส่วนของเด้งแรก ส่วนเด้งที่ 2 ค่ะ เริ่มกันที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาเลย ชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรทะเบียนเกษตรกรนะคะ 4.61 ล้านครัวเรือน จะได้รับสิทธิ์ในการชดเชยไร่ละ 1,000 บาท โดยครม.มีการอนุมัติจ่ายเงินออกมาแล้ว และบอร์ดธกส.มีการอนุมัตินะคะ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2567 พร้อมจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ และในส่วนของวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะ ก็ติดการแถลงรายละเอียดนะคะ คุณผู้ชมมอบของขวัญปีใหม่ ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศจากท่านนายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับสิทธิ์ในการ kick off จ่ายเงินตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกส.หรือไม่ ที่แน่นอนจ่ายเงินภายในเดือนธันวาคมนี้แน่นอน แต่จะเป็นวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
รัฐบาลนะคะจะมีการแถลงสิ่งที่ได้ทำมาในรัฐบาลนี้นะคะครบประมาณ 90 วันนะคะในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะแล้วก็รับรองว่าจะมีเรื่องของนโยบายดีๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอีกนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีในเรื่องของของขวัญปีใหม่ด้วยว่ารัฐบาลจะ มอบของขวัญปีใหม่อย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างนะคะ ก็ขอรบกวนทุกท่านติดตามนะคะ 12 ธันวาคมนี้ค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคือข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ 4.61 ล้านครัวเรือนเตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอการโอนเงินนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะสามารถตรวจสอบเช็คสิทธิ์ช่องทางการรับเงินได้ที่ http://co.inbc.com หรือจะเป็น Digital ID นะคะ หรือจะเป็นเช็คผ่านแอปพลิเคชัน BEC Mobile ปรับสมุดบัญชีเงินฝาก และก็ในส่วนของ ATM เช็คได้ที่ตู้ ATM หรือใครสมัครใช้บริการผ่านการแจ้งเตือน SMS Alert ของทางธนาคารธกสนะคะคุณผู้ชมก็จะมีการแจ้งเตือนค่ะ นี่คือช่องทางในการรับเงิน 12 ธันวาคมนี้รอคอยข่าวดีมอบของขวัญปีใหม่ทั่วประเทศค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับเด้งที่ 2 ของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ส่วนข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยค่ะ ได้รับถึง 2 เด้ง หรือบางคนอาจจะได้รับถึง 3 เด้งเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ถ้าหากชาวไร่อ้อยท่านไหนขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นผู้ปลูกข้าวด้วย ก็จะได้รับสิทธิ์ในการชดเชยไร่ละ 1,000 บาทด้วยค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้เฮนะคะจากที่นายณัฐพลลังสิตพลนะคะปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะประธานคณะกรรมการอ้อยและก็น้ำตาลทราย ได้มีการลงนามประกาศวันเปิดหีบอ้อยและก็ทางสอนค่ะ ได้มีหนังสือแจ้งไปยังเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศเลย เพื่อเป็นการสื่อสารให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเตรียมความพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวอ้อยในฤดูปีการผลิต 2567/68 นอกจากนี้นะคะบอร์ดกอนค่ะคุณผู้ชมยังมีมติในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในรูปแบบใหม่นะคะ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเป็นมาตรการรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากมาตรการในอดีตนะคะ ทั้งนี้ค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยสิทธิ์แล้วก็เป็นแรงจูงใจในการช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะสามารถขายใบอ้อยแล้วก็ยอดอ้อยได้ และในส่วนของการเก็บเกี่ยวอ้อยสดในครั้งนี้ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยมีแรงจูงใจจากทางภาครัฐถึง 100% เลยค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้นะคะบอร์ดกอนค่ะ ก็มีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยการเผาอ้อยลดฝุ่น PM 2.5 ในการสนับสนุนดูแลเกษตรกรชาวไร่อ้อยให้การสนับสนุนแล้วก็ดูแลเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี โดยชาวไร่อ้อยจะได้รับนะคะรายได้เพิ่มประมาณ120 บาทต่อตัน แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการแจ้งมาตรการก่อนการเปิดหีบอ้อยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้นะคะอย่างไรก็ตามบอร์ดกอนก็ได้มีมติเห็นชอบในเรื่องของการป้องกันและก็ปราบปรามการลักลอบเผาอ้อยด้วย โดยกำหนดให้หักเงินชาวไร่อ้อยที่เดิมนะคะมีการลักลอบเผาอ้อยน่ะให้กับโรงงานถูกหักอยู่ที่30 บาทต่อตัน แต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่เป็นหักเงินอยู่ที่30 บาทถึง130 บาทต่อตันอ้อย ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดในส่วนของการลักลอบเผาอ้อยได้อย่างมีวินัยนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับเงินถึง2เด้งเลยนะคะ บางครั้งพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับถึง3เด้งนั่นเองค่ะรอค่ะคุณผู้ชม 12 ธันวาคม 2567 นี้นะคะ ในส่วนของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะแถลงรายละเอียดในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนทั่วประเทศค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ